ครับโดยท่านรองพงศพัฒน์เองท่านก็ได้มอบหมายท่านพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ให้ไปร่วมกับทาง ภาคสองซึ่งไปได้ร่วมกันวางแผนในการดำเนินการตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นมานะครับหลังจากนั้นก็ได้สืบทราบว่า ผู้ต้องหาที่ปรากฏอยู่ข้างหน้านี้ชื่อนายอธิเดช หรือเก่งโพมีหรือพรสวรรค์นะครับซึ่งมีประวัติอยู่ท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ดีนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ดีนะครับสำหรับคดีนี้ซึ่งเป็นคดีที่ถือว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์นะครับสะเทือนขวัญเป็นคดีที่ อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้เร่งรัดมาตลอดนะครับ ในส่วนของการติดตามคดีนะครับ ผมได้รับรายงานจากท่านพงศพัฒน์กับท่านปัญญาท่านผู้บัญชาการภาค
ท่านนี้สองคนเลยสองคนเลย รับเลยรับเหมือนกันเหมือนกัน ครับ
หน้าที่แถลงข่าวนะครับ